รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ 26 พฤษภาคม 2564 นะคะ ปุกกับมวยมาแล้วรายงานตัว วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ วันวิสาขบูชา คิดดี ทำดี
อืม
พูดดี รักษาศีลนะคะ และตอนนี้อาจจะต้องอยู่บ้านกันมากๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะออกไปวัดหรืออะไรก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ
อืม
อย่าแออัดกันเพราะว่าอาจจะนะสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะแต่ว่าในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมตื่นเช้าแบบนี้มีเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรให้คุณผู้ชมได้ติดตามแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ
ในช่วงแรกนะคะ พาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือ ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ในพื้นที่ 19 จังหวัดของประเทศไทยนั้น เพื่อให้การควบคุม ป้องกันและจำกัดโรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้สั่งการให้ปศุสัตว์จังหวัดทั่วประเทศ ยกระดับการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคลัมปีสกินกำชับให้ดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคลัมปีสกินอย่างเข้มงวด ตามมาตรการที่กรมปศุสัตว์ได้มีหนังสือสั่งการไป โดยให้เร่งประชาสัมพันธ์เกษตรกร สร้างความตระหนักรู้ เพื่อเร่งค้นหาโรค รู้โรคเร็ว ควบคุมเร็ว สงบเร็ว ทำการควบคุมการเคลื่อนย้ายโคกระบืออย่างเข้มงวด แนะเกษตรกรควบคุมแมลงพาหะในการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งเป็นแมลงประเภทดูดเลือด ได้แก่ ยุง แมลงวัน เหลือบ และเห็ด โดยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แมลง ใช้ยาฆ่าแมลง และกางมุ้งกันแมลง หากเกษตรกรพบโคกระบือป่วยหรือสงสัยว่าป่วย เบื้องต้นให้ทำการแยกออกจากโคกระบือร่วมฝูง เพื่อทำการรักษา นอกจากนี้กรมปศุสัตว์อยู่ระหว่างเร่งรัดการนำเข้าวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินจากต่างประเทศ เพื่อใช้ในการฉีดสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่โคกระบือของเกษตรกร โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุม ป้องกันโรค พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยทันที เมื่อได้รับแจ้งเหตุ พร้อมทั้งได้สั่งการปศุสัตว์เขตทุกเขตให้ทำหน้าที่ติดตาม กำกับดูแล พร้อมช่วยเหลือ แนะนำ สนับสนุนการปฏิบัติงานของทุกจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบอีกด้วย หากจังหวัดใดที่มีการเลี้ยงโคนม ให้ดำเนินการด้วยความเข้มแข็ง จริงจังและต่อเนื่องเป็นกรณีพิเศษ ขอให้พี่น้องเกษตรกรหมั่นดูแลสุขภาพของโคกระบือ ให้มีสุขภาพแข็งแรง หากพบสัตว์มีอาการผิดปกติ สงสัยว่าป่วย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัด หรือปศุสัตว์อำเภอในท้องที่ หรือโทรศัพท์สายด่วน 06 3225 6888 หรือทางแอปพลิเคชัน DLD 4.0 เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้แล้วก็แสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ